สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สอง เหมือนเดิมนะคะ พบกับคุณครูสิริภาพค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนอ่าไปเรียนกันเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากการคิดเลขเร็วอ่ามาช่วยคุณครูคิดก่อนนะคะ ยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่าคิดในใจเลยนะ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่สิบ นั่นเองอ่ะข้อที่สองค่ะ สามสิบ บวกกับ สามสิบ ง่ายๆเลยนะคะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบ บวก สามสิบ ได้เท่ากับ หกสิบ นั่นเอง ถูกบ้างไหมคะอ่ะอีกอันนึง ห้าสิบ บวกอีกบวกกับ ห้าสิบ ได้เท่าไหร่ ห้าสิบ บวกกับ ห้าสิบ คิดในใจเลยนะคะ ห้าสิบ บวกกับ ห้าสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยอ่ะคิดเลขเร็วกันแล้วนะ มากระตุ้นสมองจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวน มีมากกว่าและน้อยกว่านะ มากกว่าเราจะใช้เครื่องหมายแบบนี้นะคะ และน้อยกว่าจะใช้เครื่องหมายแบบนี้ จากนั้นเราก็จะไปลองเรียงลำดับจำนวนนะคะ บัตรตัวเลขที่คุณครูให้มาคือ เจ็ดสิบแปด บวกกับมี เจ็ดสิบแปด สามสิบสี่ เก้าสิบอ่ะถ้าเราเรียงจากน้อยไปหามาก เราจะได้เท่ากับ สามสิบสี่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ เก้าสิบ ลองมาเรียงจากมากไปหาน้อยกันบ้าง ได้เท่าไหร่คะ มาก เก้าสิบ ต่อจากนั้นก็คือ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ สามสิบสี่ หนูรู้ได้อย่างไร ให้หนูเปรียบเทียบนะคะ ลองมาดูที่หลักสิบ หลักสิบเป็นเลขเก้าอ่า เก้าย่อมมากกว่าเลขเจ็ด แล้วก็มากกว่าเลขสาม เราจึงเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ เก้าสิบ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ สามสิบสี่ นั่นเอง อ่ะ มาดูข้อต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเลขสามหลักนะคะ บัตรตัวเลขของคุณครู หนึ่งร้อยสามสิบสอง สองร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้า เรามาดูว่าครูเรียงลำดับน้อยไปหามากให้หนูแล้วนะคะ เราเริ่มจาก หนึ่งร้อยสามสิบสอง สองร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้า จากนั้นช่วยคุณครูคิดเรียงจากมากไปหาน้อยค่ะ มากไปหาน้อย อ่า ได้ตัวไหนก่อน สามร้อยสิบห้า ขึ้นก่อนนั่นเอง อ่า ดูที่หลักร้อยเนาะ สาม ขึ้นก่อน อ่ะ ต่อมา สองร้อยสิบสี่ หลักร้อยเป็นเลขสองค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หลักร้อยเป็นเลขหนึ่งนั่นเอง อ่ะ ได้ไหมคะ ดูที่หลักร้อยเป็นหลักก่อนเนาะ ถ้าเกิดหลักร้อยเท่ากัน เราค่อยไปพิจารณาที่หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปบัตรตัวเลขของคุณครู หกร้อยสามสิบส สอง สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครูเรียงลำดับน้อยไปหามากให้หนูแล้วนะคะ เป็น สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หกร้อยสามสิบสอง อ่ะ มาพิจารณากันนะคะ ทำไมครูถึงเอา หนึ่งร้อยสิบสี่ ขึ้นก่อน ดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยเป็นเลขสี่ ตัวนี้ก็เป็นเลขสี่เหมือนกัน แต่ครูมาพิจารณาที่หลักสิบ หลักสิบ ตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง ตัวนี้เป็นเลขเจ็ด เพราะนั้นเลขหนึ่งย่อมน้อยกว่าเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ตามด้วย หกร้อยสามสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวมาช่วยคุณครูเรียงจากมากไปหาน้อยกันนะ อ่ะ มากไปหาน้อยก็จะได้ หกร้อยสามสิบสอง ขึ้นก่อนเลย หกร้อยสามสิบสอง ก็คือหลักร้อยเป็นเลขหกนั่นเองนะ ต่อไปจะเป็นตัวไหนคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ตามด้วย สี่ร้อยสิบสี่ นั่นเอง ต่อมาเรามาดูบัตรตัวเลขข้อต่อไปค่ะ เจ็ดร้อยหกสิบสาม เก้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เราเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก จากน้อยไปหามากก็พิจารณาที่หลักร้อยก่อนเหมือนเดิม เจ็ดร้อย อันนี้ก็เป็น เจ็ดร้อย อันนี้เป็น เก้าร้อย เจ็ดร้อย ย่อมมาก่อนเนาะ ย่อมน้อยกว่า เก้าร้อย นะคะ อ่ะ เจ็ดร้อยหกสิบสาม เจ็ดร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ เก้าร้อยยี่สิบห้า เจ็ดร้อยหกสิบสาม เป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน จากนั้นเรามาพิจารณาที่หลักสิบ หลักสิบเป็นเลขหกกับเลขเก้านะคะ หกย่อมน้อยกว่าเก้าอยู่แล้ว อ่ะ เราก็จะได้ หก เจ็ดร้อยหกสิบสาม เจ็ดร้อยเก้าสิบหก และ เก้าร้อยยี่สิบห้า เรามาช่วยกันเรียงจากมากไปหาน้อยกันค่ะ อ่า เริ่มที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า หลักเก้ามามากกว่าเพื่อนนะคะ เก้ามาแล้ว จากนั้น เจ็ดร้อยเก้าสิบหก และ เจ็ดร้อยหกสิบสาม อ่า ถูกไหมคะ คิดไว้ในใจเนาะ อ่ะ จากนั้นนะคะ เรามาดูตัวนี้บัตรตัวเลขข้อต่อไป แปดร้อยหกสิบสอง ห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ แปดร้อยหกสิบห้า เรียงลำดับจากน้อยไปหามากเหมือนเดิม อ่ะ พิจารณาที่หลักร้อย ตัวนี้เป็นห้า ตัวนี้เป็นแปด ตัวนี้เป็นแปด อ่ะ ห้าร้อยสามสิบเก้า ย่อมมาก่อน ต่อมาเรามาพิจารณาที่ แปดร้อยหกสิบสอง และ แปดร้อยหกสิบห้า กัน แปดร้อย เป็น แปดร้อย เหมือนกัน เราก็มาดูที่หลักสิบ ตัวนี้ก็เป็นเลขหก ตัวนี้ก็เป็นเลขหก อ่ะ จากนั้นเราต้องไปพิจารณาที่หลักหน่วยแล้วล่ะค่ะ หลักหน่วยเป็นเลขสองกับเป็นเลขห้า เพราะฉะนั้นเลขสองย่อมน้อยกว่าเลขห้า เราจึงให้ แปดร้อยหกสิบสอง ขึ้นก่อนเนาะ แปดร้อยหกสิบสอง น้อยกว่า แปดร้อยหกสิบห้า นั่นเอง อ่าเด็กๆมาดู อ่าเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยกันช่วยกันคิดนะคะ อ่าแปดร้อยหกสิบห้าขึ้นก่อนเลยตามด้วยแปดร้อยหกสิบสองแล้วก็ห้าร้อยสามสิบเก้าอ่า หนูทำได้แล้วแหละ ครูคิดให้ตัวอย่างหลายข้อแล้วเนาะอ่าทีนี้เป็นบัตรตัวเลขบ้างสองร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบสองและสองร้อยสามสิบสามเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะเรามาดูที่หลักร้อยกันก่อนเลยเลขหนึ่งเลขสองเลขสองโอ้โหหนึ่งมาก่อนแน่นอนหนึ่งร้อยแปดสิบสองมาก่อนเพื่อนจากนั้นดูที่สองร้อยสามสิบสามและสองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสามสิบสามย่อมน้อยกว่าสองร้อยสามสิบเก้าเพราะอะไรให้เรามาพิจารณาที่หลักร้อยเป็นเลขสองกับเลขสองเหมือนกันเป็นเลขสามในหลักสิบตัวนี้ก็หลักสิบเป็นเลขสามเหมือนกันก็มาดูที่หลักหน่วยกันบ้างหลักหน่วยเป็นเลขสามกับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า เพราะฉะนั้นสองร้อยสามสิบสามย่อมน้อยกว่าสองร้อยสามสิบเก้าอันนี้เป็นการเรียงจากน้อยไปหามากต่อมาเราจะมาช่วยกันคิดเหมือนเดิมจากมากไปหาน้อยนะคะอ่ะเราจะได้ที่สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสามสิบสามและหนึ่งร้อยแปดสิบสองนั่นเองนะคะอ่ะพิจารณาหลายตัวแล้วเรามาเล่นเกมมองหาตัวเลขกันบ้างค่ะ เราจะมองหาตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดอ่ะมาดูที่ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งมีเลขอะไรบ้างเลขเก้า เลขเจ็ด อ่ะหนูหนูช่วยกันมองนะคะเลขไหนน้อยที่สุด เลขสาม เลขสี่ เลขสิบเอ็ด เลขห้า แล้วก็เลขแปดตัวไหนน้อยที่สุดหาเจอหรือยังคะ อ่าเจอกันแล้วเนาะคำตอบคือ ตัวเลขสามนั่นเองอ่า เก่งมากค่ะเด็กๆอ่าต่อไปเรามาดูข้อสองกันบ้างหาตัวที่น้อยนะหาตัวเลขที่น้อยนะคะสามสิบสี่ ยี่สิบสอง สิบเก้า สิบหก ยี่สิบสาม แปดสิบเอ็ด สี่สิบสามตัวเลขไหนที่น้อยที่สุดหาเร็ว เจอหรือยังเอ่ยตัวเลขที่น้อยที่สุด อ่าคุณครูเจอแล้วนะ อ่าคำตอบมาเฉลยกันค่ะ ข้อนี้ก็คือสิบหกนั่นเอง เด็กๆถูกบ้างไหมคะอ่ะมาดูข้อที่สามค่ะ เล่นเกมข้อที่สามหาจำนวนที่น้อยอีกเหมือนเดิมนะตัวไหนน้อยที่สุดสิบเจ็ด สี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสิบเก้า สามสิบสอง ห้าสิบห้า และ สิบเก้า เจอตัวที่น้อยที่สุดหรือยังคะ เจอจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วหรือยัง อ่า หาเร็ว หาเร็ว คุณครูเจอแล้ว คำตอบคือ สิบเจ็ด นั่นเอง อ่า เด็กๆ มาเล่นเกมต่อเลยค่ะ มองหาตัวเลขที่มากที่สุดนะ รอบนี้มากที่สุดนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสิบเก้า สามสิบสอง ห้าสิบห้า สิบเก้า โอ้โห ตัวไหนที่มากที่สุด จำนวนไหนมากที่สุด มองหาเร็ว หาเจอหรือยังคะ อ่า เฉลยค่ะ ห้าสิบห้า นั่นเอง อ่า มาเล่นเกมข้อที่สองเลยค่ะ หาจำนวนที่มากที่สุด มี สี่สิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ หกสิบ สี่สิบสอง สามสิบ สามสิบเก้า ตัวไหนที่มากที่สุด จำนวนไหนที่มากที่สุด หาเจอไหมคะ หาเจอไหมเอ่ย อ่ะ มองหาเร็ว ตัวไหนที่มากที่สุด เจอหรือยังคะ อ่ะ คุณครูเฉลยให้เลยนะ ตัวที่มากที่สุดก็คือ หกสิบ นั่นเองค่ะ อ่า ถูกต้องบ้างหรือเปล่าคะ มาดูข้อที่สามกันเลย มาเล่นเกมข้อที่สามกัน หาจำนวนที่มากที่สุด มี สี่สิบเอ็ด หกสิบสอง แปดสิบห้า หกสิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบเก้า จำนวนไหนที่มากที่สุด อ่า หาหาหาค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตัวไหนมากที่สุด อ่า เฉลย เก้าสิบ นั่นเอง อ่า ถูกต้องทุกข้อหรือเปล่าคะ เด็กๆเล่นเกม การหาจำนวนแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คำถามเกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนนั่นเองที่เราเรียนมาวันนี้ทั้งหมด อ่า มาดูซิว่าหนูจะเรียงลำดับจำนวนได้ไหม อ่า แบบฝึกหัดนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก โดยที่ครูกำหนดมี หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสาม เราจะเรียงจากน้อยไปหามาก หาสิคะ พิจารณานะ หลักร้อยเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันหมดเลย เราก็ไปดูที่หลักสิบ หลักสิบมีเลขอะไรบ้าง มีเลขสาม เลขสาม เลขสอง เลขสาม เลขสอง โอ้โห ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ เราก็ไปพิจารณาที่เลขอะไรบ้าง อ่ะ สองเนาะ สองกับสอง พอเห็นสองกับสองแล้ว เท่ากันอีกแล้ว ก็ไปพิจารณาที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง และหลักหน่วยเป็นเลขสาม โอ้โห รู้แล้วทีนี้ หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง ย่อมน้อยกว่าเพื่อน เราจะเอาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดขึ้นก่อนเลย ตามด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่ะ ทีนี้ตัวไหนต่อคะ จากหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม และหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เรามาพิจารณากันนะ หลักร้อยเป็นหนึ่งเหมือนกันหมดเลย อ่ะ หลักสิบเป็นสามเหมือนกันหมดเลย เรามาพิจารณาที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นสอง หลักหน่วยเป็นสาม และหลักหน่วยเป็นหนึ่ง แน่นอนหลักหน่วยเป็นหนึ่งย่อมน้อยกว่า เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ ตามด้วยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดและตามด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสอง และหนึ่งร้อยสามสิบสามนั่นเอง อ่า ง่ายไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำข้อต่อไปนะ ทำข้อต่อไป ข้อที่สอง ให้เรียงจากน้อยไปมาหามากเหมือนเดิมค่ะ น้อยไปหามาก อ่า หนูพิจารณาบัตรตัวเลขของคุณครูนะ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยเอ็ด หกร้อยห้าสิบสี่ และสามร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห มองที่หลักสิบ อ่ะ มองที่หลักสิบ เอ๊ะ ไม่ได้ ต้องมองที่หลักร้อยนั่นเอง หลักร้อยเป็นเลขอะไรบ้าง เป็นเลขสี่ เลขสี่ อ้าว เป็นเลขห้า เลขหก เป็นเลขสาม เราอยากได้น้อยที่สุด อ้าว เราก็เจอแล้วไง นี่ไงคะ เลขสามน้อยที่สุดเลย อ่ะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยสามร้อยเจ็ดสิบสองนั่นเอง เมื่อได้สามร้อยเจ็ดสิบสองแล้ว อ้าว อันนี้เป็นเลขสี่กับเลขสี่เหมือนกัน หลักร้อยเป็นเลขสี่เหมือนกัน เราไปพิจารณาที่หลักสิบค่ะ หลักสิบเป็นเลขหกกับเป็นเลขห้า เลขห้าย่อมน้อยกว่า เราต้องตามด้วย สี่ร้อยห้าสิบหกนั่นเอง และก็สี่ร้อยหกสิบเจ็ด อ้าว ง่ายแล้วทีนี้เหลือเพียงแค่สองจำนวนที่เราจะมาพิจารณากัน ระหว่างห้าร้อยเอ็ดกับหกร้อยห้าสิบสี่ แน่นอนห้าร้อยเอ็ดย่อมมาก่อน แล้วตามด้วยหกร้อยห้าสิบสี่ ง่ายไหมล่ะคะเด็กๆ อ่ะ เรามาทำข้อสาม เพื่อให้เราจะได้คล่องขึ้นในการเรียงลำดับบ้าง อ้าว อันนี้มากไปหาน้อยเหรอเนี่ย ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย โอ้โห ต้องหาและ อันไหนมากกว่าเพื่อน หกร้อยห้าสิบเก้า สามร้อยยี่สิบเจ็ด ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และสี่ร้ ร้อยยี่สิบแปด หาตัวที่มากที่สุด อ่า ไปพิจารณาที่หลักร้อยเลย หลักร้อยเป็นเลขหก เลขสาม เลขห้า เลขห้า แล้วก็เลขสี่ โอ้โห เราเอาเลขหกขึ้นก่อนเลยดีกว่า หกร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นก่อนเพื่อน ตาม ตามด้วย ห้าร้อย แต่มี ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะเอาตัวไหนดีล่ะ อ่ะ มาพิจารณาที่หลักสิบกันค่ะ หลักสิบเป็นเลขสี่กับเลขเจ็ด โอ้ เลขเจ็ดมาก่อนแน่นอน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มาแล้ว ตามด้วย ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบแปด และ สามร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ พิจารณาทีละหลักนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สี่ แบบฝึกหัดข้อที่สี่ เหมือนเดิมค่ะ ให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย จากมากไปหาน้อยพิจารณาเลยค่ะ ห้าร้อยแปด เก้าร้อยสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบห้า และ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห เอาไหนดีเนาะ เก้าร้อย กับ เก้าร้อย เหมือนกัน ต้องมาก่อนแน่เลย อ่า อันนี้ เก้าร้อย แล้วเลขจับหลักสิบเป็นเลขศูนย์ กับหลักสิบเป็นเลขหนึ่ง เอาเลขหนึ่งดีกว่า เพราะฉะนั้นเอา เก้าร้อยสิบเก้า มาก่อน ตามด้วย เก้าร้อยแปด อ้าว แล้วต่อไปมาพิจารณาระหว่าง แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด กับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า หลักร้อยเป็นเลขแปดเหมือนกัน มาดูที่หลักสิบค่ะ ตัวนี้เป็นเลขเก้า ตัวนี้เป็นเลขเจ็ด เลขเก้าย่อมมาก่อนนั่นเอง เพราะนั้นตามด้วย แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วตามด้วย แปดร้อยเจ็ดสิบห้า สุดท้าย เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นักเรียนพอเข้าใจบ้างหรือยังคะ ทำแบบฝึกหัดตามครูได้ถูกต้องไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมวันนี้นะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย แล้วก็จากน้อยไปหามาก เราผ่านการเรียนรู้มาแล้ว ผ่านการเล่นเกมมาแล้ว แล้วก็ผ่านการทำแบบฝึกหัดมาแล้ว ครูมั่นใจว่าเด็กๆต้องเข้าใจเนื้อหาวันนี้ และสามารถเรียงลำดับจำนวนได้แน่นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปในเรื่องต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ